สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะหมอโบขออนุญาตแปะคลิปนี้ประชาสัมพันธ์นะคะกับคอร์สไพ่ยิปซีนะคะรุ่นที่สิบสามนะคะได้เปิดลงทะเบียนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเพิ่งอัดคลิปโปรโมทโทษทีนะคะ รุ่นสิบสามนี้นะคะเราจะเรียนกันในเดือนมกราคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะซึ่ง รายละเอียดจะยาวมากนะคะเออดังนั้น ในคลิปนี้จะแบบอธิบายเป็นสั้นๆแล้วกันนะคะเรียนยังไงให้ดูดวงเป็นสามารถตอบได้ทุกคำถามนะคะเออเรียนเพื่อประกอบอาชีพนะคะเออดูดวงเป็นช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานมานะคะไม่จำเป็นต้องได้ภาษานะคะเพราะว่าหมอโบสอนให้ตั้งแต่แบบพื้นฐานเลยจนถึงขั้นมืออาชีพนะคะเราจะเรียนจริงจังกันจริงๆเลยสามวันนะคะอีกหนึ่งวันก็คือวันที่สี่เนี่ย follow up หลังส่งการบ้านนะคะดังนั้นรวบรวมแบบจำนวนชั่วโมงแล้วน่าจะประมาณสามสิบกว่าชั่วโมงนะคะอืม บางทีก็แบบว่ามีแบบเลยๆบ้างอะไรอย่างนี้เนาะแต่เราจะเรียนศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเออใน เดือนมกราคมนะคะสิบสอง สิบสาม สิบสี่นะแล้วก็ใครสนใจทักหารายละเอียดได้มีอะไรบ้างนะคะ ดูดวงทั่วไปนะคะดูดูไพ่ประจำตัวดูไพ่บุคคลบุคลิกลักษณะนิสัยแล้วก็สัญลักษณ์ของประเทศนะคะองค์เทพสัญลักษณ์ของการเยียวยา แล้วก็เทคนิคการผูกไพ่นะคะการเปิดไพ่เล่าเรื่องการ pick a card นะคะหรือรวมไปถึง การตอบคำถามนะคะหนึ่งใบสามใบห้าใบแล้วแต่เรานะคะคือเทคนิคสอนไม่มีกักนะคะใครสนใจที่จะแบบว่าเออแบบศึกษาศาสตร์นี้ไปด้วยกันก็ทักมาเลยขอคนที่ตั้งใจเท่านั้นแล้วก็แบบว่าพร้อมที่จะแบบว่าศึกษาศาสตร์นี้นะคะแล้วก็นำไปใช้จริงนะคะเพราะว่า เราใช้ระยะเวลาเรียนกันนานดังนั้นถ้าไม่ตั้งใจจริงๆก็เสียดายนะคะ ส่วนในเรื่องของ เนื้อหาที่ลึกซึ้งกว่านี้ทักหาได้ที่แอดมินไม่ว่าจะเป็น คุณจะได้อะไรบ้างอ่ะคุณจะได้ไพ่หนึ่งสำรับนะคะแล้วคุณก็จะได้ เอกสารนะคะแล้วที่สำคัญได้หินพลอยตาเหยี่ยวนะคะอันนี้จะดีมากในเรื่องของการพยากรณ์นะคะช่วยในเรื่องของการป้องป้องกันนะคะพลังงานด้านลบคุณไสยมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แม่นในเรื่องของการพยากรณ์ด้วยเช่นกันนะคะทำให้เรา เขาเรียกว่า อย่างลึกนะคะอย่างลึกแล้วก็แบบคาดการณ์หรือว่าพยากรณ์อะไรล่วงหน้าได้แม่นยำนะคะพลอยตาเหยี่ยวนะคะอันนี้เป็นหินแท้นะคะเนื้อสวยมากสำหรับนะคะคนที่แบบว่าลงคลาสสิบสามเท่านั้นนะคะไม่ได้มีจำหน่ายเนาะอ่าแล้วก็มีคลิปเตรียมตัวให้นะคะสามคลิปด้วยกันนะคะให้คุณฟังจนกว่าคุณจะแบบคุ้นชินอะไรอย่างเงี้ยนะคะฟังรอนะคะรอจนถึงวันเรียนเพื่อเป็นการแบบว่า warm up นะคะแล้วหลังเรียนเสร็จนะคะเราก็จะมีนะคะเราก็จะมีแบบว่า คลิปนะคะที่อัดไว้ให้ตลอดระยะเวลาการสอนเนี่ยนะคะให้คุณได้ไปทวนเต็มๆเลยนะคะมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะแล้วก็แถม support นะคะไม่ว่าคุณจะเปิดช่องหรือว่าสร้างรายได้หรืออะไรต่างๆนะคะอยากที่จะแบบว่าเปิดช่องเปิดแฟนเพจอะไรเงี้ยหมอโบช่วยโปรโมทฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะโอเคสนใจก็ทักมาได้นะคะขอบคุณมากมายนะคะเอออย่าลืมนะคะเจอกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนเลยนะคะตลอดระยะเวลาห้าปีโอเคนะคะขอบคุณมากมาย love ๆค่ะคลิปนี้นะคะก็จะเป็น Pick a Card นะคะพลังชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวจะ shuffle ไพ่ก่อนพลังชีวิตของคุณก็คือตอนนี้ไพ่กำลังบอกว่าเป็นยังไงมีอะไรที่ควรเติมควรเป็นทำเป็น self love ให้ตัวเองบ้างนะคะจะมีทั้งหมดสองกองนะคะกองที่หนึ่งหินไพไรกองที่สองหินเซเลไนท์นะคะตั้งจิตให้มั่นนะคะแล้วก็ระลึกถึงในสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองหนึ่งก่อนนะคะพลังงานชีวิตของคุณเป็นยังไงพลังชีวิตของคุณเป็นยังไงตอนนี้กองที่หนึ่ง Find your time นะคะบูตัวนี้ก็ช่วงเวลานี้ตัวคุณเองอาจจะไม่รู้ว่าคุณพยายามที่จะหาที่ที่เงียบหรือคุณกำลังแบบค้นหาความสงบนะคะของชีวิตของคุณของตัวเองอยู่ตอนนี้อืมอาจจะพยายามนะคะอยากที่จะหลีกเลี่ยงความวุ่นวาย busy ในชีวิต เอ่อ make decision นะคะมีบางอย่างทำให้คุณอาจจะต้องจัดการสร้างสถานการณ์เลือกอะไรบางอย่างอีกต่างหากในช่วงชีวิตนี้ในจังหวะนี้นะช่วงที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้จะเป็น timeless นะเอ่อ get out from your comfort zone ค่ะขึ้นมาเลยช่วงเวลานี้อยากหาความสงบแต่ไพ่ก็บอกว่าให้ออกมาจาก comfort zone นะคะอืมหมายความว่าไง <laughs> มันโคตรย้อนแย้งเลยบางคนก็เป็นแบบว่าก็อยากจะออกมาจาก comfort zone นะแต่รอบข้างมันอาจจะแบบวุ่นวายหรือเรื่องที่คุณดิวอยู่อ่ะมันมันทำให้คุณไม่สบายใจนะคะมันทำให้คุณต้องแบบตัดสินใจหรือว่าเลือกบางเรื่องบางอย่างด้วยลาพีสเนี่ยถ้าเป็นนั่นมันจะเป็นตักจักระที่จักระที่หกนะคะดังนั้นถ้าคุณจะตัดสินใจอะไรจักระที่หกให้มองภาพที่มันกว้างขึ้นชัดเจนขึ้นอืมอ่ะทีนี้ขอไพ่เสริมหน่อยนะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งบ้าง บางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพปวดหลัง สุขภาพไม่ดีทำงานหนักหรือเยอะเลย ปัญหาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น ทุกอย่าง หนี้สิน อะไรที่มันไม่ดีอะค่ะ มันเกิดขึ้นกับเรา มันทำให้เราเพลียนะคะ Six of Swords มันอยาก มันทำให้คุณอาจจะเป็นสิ่งนี้ที่คุณอยากจะตัดสินใจออกมาจากจุดจุดนั้น ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สถานการณ์ผู้คนจิตใจ อย่างเงี้ย อืม คุณอยากไปสถานที่ที่ปลอดภัย อยากไปสถานที่ หรือว่าไปที่ที่มันสบายใจ ไปที่ที่แบบมีความหวัง มีพลัง มีศรัทธา เป็นที่ที่คุณได้แบบมีความสุขในสไตล์ของคุณที่สงบอะ เนี่ย คุณกำลังตัดสินใจเรื่องนี้ อืม อ่ะ ทีนี้ดูหน่อยนะคะ ทุกอย่างมัน balance กันหมดเลย คำแนะนำหน่อยนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ขอคำแนะนำค่ะ อ่า ออกมาจากความทุกข์ซะนะคะ ให้ละทิ้งความทุกข์นะคะ แล้วก็เห็นไหม ความสุขมันรอคอยคุณอยู่ ใช้เวลานะคะ ที่จะฮีลใจของตัวเองนะคะ อืม บางสิ่งบางอย่างที่มันพลาดไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้อะไพ่บอกคุณอย่างนี้ นี่คือสปิริตของคุณบอกคุณ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณฝ่าฝ่าฟันเพื่อที่จะเป็นตัวของตัวเอง เพื่อเพื่อที่จะเจอความสุขนะคะ บางคนอาจจะดิวกับใครก็ตามที่เป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำก็ได้นะ คุณอาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีนะคะ จากคนธาตุไฟธาตุน้ำก็ได้ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของคุณ หรือว่าสายแบบหมอดูมูเตลู หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ เชิงจิตวิทยาอะไรเงี้ย บางคนก็มีแบบที่ปรึกษา อืม อ่ะ ขอดูว่าคนที่เลือกกองนี้นะคะคำนำทางนะคะ จาก self love ของคุณ มันเกี่ยวข้องกับ self love เนาะไม่ได้แบบมุ่งเน้นโชคลาภนะ อันนี้ก็พลังชีวิตเฉยๆนะคะ อ่ะ ใบนี้ setback <laughs> โคตรสอดคล้องเลย setback solution <coughs> โทษทีไพ่อยากจะบอกคุณนะคะว่าทุกความล้มเหลว ทุกความพ่ายแพ้นะคะ solution หรือว่าความอะไรต่างๆนานา เอ่อ มันคือโอกาสที่จะ reset นะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาที่คุณไม่สมหวังที่คุณเหนื่อยที่คุณแบบเจอมาเนี่ยนะคะ ที่คุณคิดบวกถูกต้องแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความแพ้พ่ายนะคะ ที่คุณได้เห็นความกระจ่างนะคะ มันทำให้ช่วงเนี้ยคุณตรึกตรองแล้วมันทำให้โอกาสที่จะ reset นะคะ หรือว่าจัดการกับทุกปัญหาเนี่ย อืม ที่ คำนึงถึงคุณค่าหรือความสามารถของตัวเอง เออ แล้วก็จักรวาลได้ ชี้นำนำทางคุณขั้นตอนที่ต้องดำเนินการแล้วก็ก้าวไปสู่ชะตากรรม ของตัวคุณเองอย่างง่ายดายและก็สง่างามนะคะ อืม นี่คือคุณนะคะ หมายความว่าไง ไม่ว่าตอนนี้เจออะไรก็ตามจงรู้ไว้ซะว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้จัดการกับทุกปัญหาได้ โดยที่แบบ ให้คุณได้ทำคำนึงอะถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นเห็นคุณค่าแล้วก็ความสามารถของตัวคุณเองด้วยนะคะ แล้วคุณเองน่ะ จะแบบก้าวไปสู่นะคะชะตา ชะตากรรมหรือว่าลิขิตชีวิตของตัวเองได้แบบว้าวเลยทีเดียวนะคะและมั่นใจภูมิใจในตัวเองด้วย นะคะนี่คือสิ่งที่ message จาก Higher Mind Higher Self ของคุณได้บอกคุณตอนนี้ โอเคต่อมามาดูกองสองค่ะ คนที่เลือกกองที่สองพลังชีวิตตอนนี้เป็นยังไง โอ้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 โทษที เซเลไน ย้ายโต๊ะนะคะแปลกๆไหม พลังชีวิตกองสอง Detox Detox your life ขึ้นมาเลย Aventurine clean your own luck ไม่ใช่ clear your own luck นะคะ มันเป็นไปตามสเต็ปจริงๆนะคะ I own life shut your money mindset สุดยอด คนที่เลือกกองนี้สิ่งที่พลังชีวิต ของคุณนะคะ ตอนนี้คือ ถ้าคุณนะได้ทำการจัดการอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณออกไป นี่แหละ อ่า มันจะทำให้คุณนะเหมือนเป็นการแบบเคลียร์ คุณจะถ้าคุณได้จัดการหรือ relieve detox นะคะ your life เนี่ยคืออะไรที่มันเป็นพิษอะไรที่มันไม่ดีจัดสรรตัวเองอยู่ในพื้นที่ที่ดีใช้ชีวิตที่มีประโยชน์เห็นคุณค่าเลือกแม้แต่อาหารที่ดีเลือกคบคนที่ดีหรือนำพาตัวเองไปอยู่พลังงานที่ดีให้เกียรติตัวเองสงสารตัวเองอะนะคะนี่คือแบบ ดีท็อกนะคะออกจาก toxic ด้วย นะคะแล้วคุณอะมันเหมือนคุณสร้างโชคชะตาในเรื่องของความ lucky ความโชคดีให้ตัวเองนะ พลังงานของคุณตอนนี้ถ้าคุณเป็นอย่างนี้ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยแล้วคุณนะคะ มีการ shift your money mindset เปลี่ยน money เปลี่ยนอ่า เปลี่ยน mindset การเงินใหม่นะคะ เออเนี่ยว่าการเงินเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะมันง่ายได้มันหามาได้เห็นคุณค่าของเงินแล้วเงินหลั่งไหลเข้ามานะคะเปลี่ยน mindset โฟกัสในเรื่องดีๆอ่ะนี่คือแบบ พลังชีวิตของคุณได้เคลียร์ทุกอย่างให้คุณแต่คุณจะต้อง flow ไปกับสิ่งที่เขาบอก โอเค มาดูกันนะคะว่าคำแนะนำมีอะไร เออ เดี๋ยวนะ หาไพ่ คนที่เลือกกองที่สอง ตอนนี้เป็น The Moon ขึ้นมาเลย <laughs> บางคนก็อยู่ในพลังงาน toxic ทุกข์ใจเครียดนะคะ หรือว่าเป็นความลับ ไม่ใช่ เป็น energy ที่แบบว่าไม่เปิดเผยหรือมันหงุดหงิด อารมณ์ของเรามันขุ่นมัวตอนเนี้ย อืม สี่เหรียญเนี่ย คือคุณเหมือนวางแผนจัดการรักษาสถานภาพของตัวเองนะคะ ประคองไปด้วยอีก เนาะ เหมือนพยายามจัดการกับระบบอยู่นะคะ บางคนบางท่านกำลังจะเข้าไปสู่แบบการเรียนรู้นะคะ manifest อะไรบางอย่างกำลังจะได้ผลเนาะ อืม เครียด เครียดจริงๆ เครียดที่แบบ toxic นั่นแหละมั้ง อ่า หลายคนหลายท่านเป็นชาวกรกฎ ชาวมีน ชาวธาตุดินนะคะ อืม เป็นคนที่แบบมีเซนส์สัมผัสนะคะ แล้วแต่ว่าก็จะเป็นคนที่แบบมี intuition สูงพอสมควรนะคะ เป็นคนที่แบบไม่เชิงยึดติด แต่เป็นคนที่แบบว่า วางแผน เออ ในเรื่องของการเงิน อย่างเงี้ย มันก็แมทกันกับคุณนะ เออ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอยากโฟกัสที่เรื่องของการเก็บเงินก็ได้ แต่ก็เครียดอยู่ บางคนก็เครียดในเรื่องของการเดินทาง บางคนก็เครียดแบบเรื่องรถ เรื่องแบบอะไร เก็บเงินซื้อรถหรือเปล่า เออ หรือว่าต้องแบบค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะ โอเค แต่อันนี้มันบอกนะคะ ให้เคลียร์อะไรที่มันไม่ดีออกไป แล้วเราอ่ะจะโชคดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องเงินค่ะ เลิศไหม อ่ะ ขอคำแนะนำมาค่ะ จากสปีดของคุณค่ะ The Emperor ขึ้นมาเลย โดยเฉพาะการงานนะคะ ถ้าคุณ clean energy นี่ได้งานของคุณก็จะเลิศจะปังนะคะ บางคนก็แบบว่าดิวอยู่กับคำว่า toxic ที่เป็นใครสักคนที่แบบคิดไม่ดีกับเราอาจจะเป็นคนที่แบบมีตำแหน่งเยอะใหญ่กว่า หรืออายุเยอะกว่า หรือคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ หรือคุณเพิ่งจบกับ energy ที่ toxic นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีเมษราศีมังกรพิจิกอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ อาจจะเพิ่งแบบจบนะคะ หรือว่าออกจากเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ดี มีการเริ่มต้นใหม่ตัดสินใจที่จะแบบจัดการ แล้วก็เคลียร์ your own luck จริงๆด้วย เห็นปะอืม ตัดสินใจจริงๆ justice แล้วก็อันนี้มา คุณทำได้สำเร็จค่ะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ เออ ได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความช่วยเหลือจากอะไร จากพลังชีวิตของคุณนะคะ สติปัญญา แล้วก็เขาเรียกว่า inner ของคุณอะนะคะ คุณมีพลังที่จะแบบ เอ่อ จะนำพาไม่ว่าจะเป็นคำตอบสติปัญญาทางออกทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ต้องแบบ ใช้สติอย่าไปต่อสู้โดยแบบใช้พลังหรือว่าความวู่วามเด็ดขาด ต้องแบบนิ่งๆเนียนๆถึงจะชนะกับพวก toxic นะคะ โดยเฉพาะกองสองเนี่ย อ่ะทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าสิ่งที่ คนกองสองอ่ะจะกำลังจะเคลียร์ own luck นะ จะเกี่ยวข้องกับอะไร เอ่อจะเกี่ยวข้องกับ คำพูด คุณสามารถใช้คำพูดนะพูดได้เลย คุณต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ตั้ง mindset ของตัวเองในเรื่องของเงิน นะคะ ใช้คำพูดเยอะๆ แล้วก็นี่ The Hierophant ขึ้นมา อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าการที่คุณเข้าถึง divine ของคุณนะคะ ในเรื่องของสมาธิด้วยนี่ บางคนก็เจอปัญหาอยู่ อยากจะออกมาจากปัญหาเครียดนะคะ หรือบางคนไม่กล้า ไม่กล้าที่จะจัดการกับสิ่งที่เจอ ขอคำแนะนำนะคะ จาก self love ของคุณนะคะอุ้ย นี่เด็กนี้นะคะ because I love myself เอาหนึ่งใบเนาะ Divine นี่เห็นไหม ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ I am grateful joy for being me I am miracle โอ้โห ดูสิ จุดประกาย ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฉันรู้สึกขอบคุณ เพียง รู้สึกขอบคุณ just for being me คือปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ฉัน คือปาฏิหาริย์แห่งชีวิต อืม ประกายแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ประกายแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่อาจจะ อะไรนะ ที่ไม่อาจจะ เดี๋ยว ประกายแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจจะทำซ้ำได้ เนาะ ฉันขอบคุณประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครและก็สวยงามนี้ เออฉันรู้สึกขอบคุณ กับสิ่งที่ฉันเป็น ฉันคือปาฏิหาริย์แห่งชีวิต สุดยอด สร้างปาฏิหาริย์ให้ตัวเองนะคะ คือเนี่ย clear your own luck ก็คือสร้างความโชคดีนะคะ ด้วยตัวของคุณเองเลย แค่ relieve ตรงนี้เข้าไปเขาบอกเทคนิคคุณอยู่ relieve toxic ออกมาจาก คำว่าพลังงานด้านลบอะไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำเราก็เคลียร์มันใหม่หมดเลย set up นะคะ โดยเฉพาะเงินนะคะ เรามีปัญหากับการเงินมา ดังนั้นเราจะต้องมีความสัมพันธ์กับเงินใหม่นะคะ ตั้ง mindset ใหม่นะคะสำหรับคนที่เลือกกล่องที่สองเนาะ ขอให้คุณโชคดีนะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ยืนยันคำแนะนำดีๆของคุณด้วยนะคะ ใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ก็ดูรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ love love ค่ะ